วันนี้เรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ ทบทวนโจทย์ปัญหา การคูณและการหาร รหัสคหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นประถมศึกษา ปีที่ห้า ผู้ครูผู้สอนสุนันทาจิตตวิไล ทบทวนโจทย์ปัญหาการคูณและการหาร กิจกรรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จำนวนนับสองจำนวนใดที่คูณกันแล้ว ได้ผลคูณตามที่กำหนด คำตอบคือยี่สิบสี่ หก หก สี่ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ เด็กๆลองคิดดูซิว่าจำนวนใดคูณกันแล้วได้ยี่สิบสี่นะคะ สิบสองคูณสองก็ได้ยี่สิบสี่ อ่ะ เด็กๆลองช่วยกันคิดนะคะจำนวนสองจำนวนที่นำมาคูณกันแล้วผลคูณให้ได้สามสิบอะไรบ้าง เช่น หก ห้า สามสิบ อ่ะ เด็กๆลองคิดนะคะ อ่ะ จำนวนใดที่คูณกันแล้วได้สี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า อ่ะ เด็กๆลองคิดอีกสิคะ มีอีกไหมคะ อ่ะ หกสิบ สิบสอง ห้า หกสิบ อ่ะ เด็กๆลองคิดสิ มีอีกไหมคะ อ่า สองจำนวนที่คูณกันแล้วได้เจ็ดสิบสอง อ่า พอจะคิดได้กันยังคะ อ่า สองจำนวนที่คูณกันแล้วได้แปดสิบ อ่า เด็กๆลองช่วยกันคิดสิว่ามีจำนวนใดบ้าง อ่า ร้อยแปดค่ะ เด็กๆพอคิดออกไหมคะ ทบทวนความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร สิบสองคูณสองเท่ากับยี่สิบสี่นะคะ ดังนั้น ยี่สิบสี่ หารสองเท่ากับสิบสอง และ ยี่สิบสี่ หารสิบสองเท่ากับสอง อีกด้านหนึ่งนะคะ ห้า คูณเก้าเท่ากับสี่สิบห้า ดังนั้น สี่สิบห้า หารเก้าเท่ากับห้า และ สี่สิบห้า หารห้าเท่ากับเก้า วิเคราะห์โจทย์หาคำตอบและแสดงวิธีทำข้อหนึ่ง รองเท้าคู่ละสามร้อยห้าสิบบาท ออยขายได้สิบสองคู่ ออยจะได้รับเงินเท่าไหร่ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง รองเท้าคู่ละสามร้อยห้าสิบบาท ออยขายได้สิบสองคู่ ออยจะได้รับเงินเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไร ออยจะได้รับเงินเท่าไหร่ โจทย์กำหนดอะไรมาให้ รองเท้าคู่ละ สามร้อยห้าสิบ บาท ออยขายได้ สิบสอง คู่ หาคำตอบได้อย่างไร นำจำนวนรองเท้าที่ขายได้คูณกับราคาขายของรองเท้าคู่หนึ่ง วิธีทำ รองเท้าคู่ละ สามร้อยห้าสิบ บาท ออยขายได้ สิบสอง คู่ ดังนั้นออยจะได้รับเงิน สิบสอง คูณ สามร้อยห้าสิบ เท่ากับ สี่พันสองร้อย บาท ตอบออยจะได้รับเงิน สี่พันสองร้อย บาท ตรวจสอบความสมเหตุสมผล สี่พันสองร้อย บาท เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะรองเท้าราคาคู่ละ สามร้อยห้าสิบ บาท ขาย สิบ คู่จะได้เงิน สิบ คูณ สามร้อยห้าสิบ เท่ากับ สามพันห้าร้อย บาท ตรวจสอบความสมเหตุสมผล ดังนั้นถ้าขายรองเท้า สิบสอง คู่จะได้เงินมากกว่า สามพันห้าร้อย บาท ข้อสอง มีไข่ไก่อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ฟอง จัดใส่ถาดได้ สิบห้า ถาดพอดี ใส่ไข่ไก่ได้ถาดละกี่ฟอง โจทย์ถามอะไร ใส่ไข่ไก่ได้ถาดละกี่ฟอง โจทย์กำหนดอะไรมาให้ มีไข่ไก่อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ฟอง จัดใส่ถาดได้ สิบห้า ถาดพอดี หาคำตอบได้อย่างไร นำจำนวนถาดไปหารกับจำนวนไข่ไก่ วิธีทำ มีไข่ไก่อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ฟอง จัดใส่ถาดได้ สิบห้า ถาด ดังนั้น ใส่ไข่ไก่ได้ถาดละ สี่ร้อยห้าสิบ หาร สิบห้า เท่ากับ สามสิบ ฟอง ตอบ ใส่ไข่ไก่ได้ถาดละ สามสิบ ฟอง ตรวจสอบความถูกต้องสมเหตุสมผล สามสิบ ฟอง เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะมีไข่ไก่ สิบห้า ถาด จะได้ไข่ไก่ทั้งหมด สิบห้า คูณ สามสิบ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ฟอง แสดงว่า สามสิบ ฟอง เป็นคำตอบที่ถูกต้อง กิจกรรมกลุ่มวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบและแสดงวิธีทำนะคะ ถ้าเราอยู่ในห้องเราก็ต้องช่วยกันคิดได้ แต่ถ้าเราเรียนออนไลน์ลักษณะนี้เราอาจจะคิดเดี่ยวนะคะ ข้อหนึ่ง สายชนขายไข่ไก่สิบห้าโหล โหลละสี่สิบแปดบาท สายชนจะได้เงินเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้หาคำตอบได้อย่างไร แสดงวิธีทำอย่างไร อันนี้ก็เด็กๆก็ลองฝึกดูนะคะ ข้อสองนะคะ วิชัยทำงานเจ็ดวันได้ค่าจ้างวันละเท่าๆกัน ถ้าวิชัยได้ค่าจ้าง สองพันหนึ่งร้อย บาท วิชัยได้ค่าจ้างวันละกี่บาท โจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้ หาคำตอบได้อย่างไร แสดงวิธีทำสรุปบทเรียนทบทวนโจทย์ปัญหาการคูณและการหาร ทำความเข้าใจโจทย์ วางแผนแก้ปัญหาหาคำตอบ และตรวจสอบความถูกต้องหรือความสมเหตุสมผลของคำตอบ เด็กๆมีอะไรยังไม่ค่อยเข้าใจเด็กๆก็อาจจะเปิดคลิปไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปสวัสดีค่ะเด็กๆ